สวัสดีค่ะปูเป้ KRK Property นะคะ ตอนนี้นะคะ อยู่ห้องที่ทำที่จะทาสีใหม่แล้วนะคะ อันนี้ค่ะ ที่เพิ่งซื้อของมาเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะทาสีข้างนอกนะคะ ข้างนอกแล้วก็ทาสีตรง ตรงแผ่นข้างหน้านี่นะคะ แล้วก็เหล็กดัดนะคะ เหล็กดัดเสร็จแล้วเราก็จะทาประตูนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจากประตูสีเขียวนะคะ เป็นประตูสีขาว แล้วก็ในห้องเนี่ยค่ะ แบบเดิมก็ดีอยู่แล้ว แบบเดิมเป็นสีขาวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทาเป็นสีขาวนวลๆนะคะ เป็นสีขาวนวลๆแล้วก็จะมีบางจุดที่เราต้องเดินสายไฟใหม่ แล้วก็เปลี่ยนปลั๊กไฟนะคะ เพราะว่าอันเก่านี่ก็มันไม่ดีแล้วนะคะ ก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะคะ แล้วก็เดินเดินมาจากตรงไอ้ตู้เมนนะคะ เดินจากตู้เมนตรงนี้เลยมาปุ๊บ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 มาถึงไปทางนู้นค่ะ เพราะว่าตรงนั้นเป็นจุดที่เราต้องซ่อมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ห้องนี้ต้องทาสีนะ แต่ว่าก่อนที่ทาเนี่ยเขาต้องทาน้ำยารองพื้นปูนเก่านะคะ อันนี้ใช้เป็นแบบสูตรน้ำมันนะคะ ถ้าสูตรน้ำมันเนี่ยมันจะดีกว่าที่เป็นสูตรน้ำแล้วก็จะทนกว่านะคะ แล้วก็ในการทำมันก็เนี่ยค่ะ วันนี้ทาเกือบหมดแล้วนะคะ ถ้าเป็นสีรองพื้นปูนเก่า น้ำยารองพื้นปูนเก่า อันนี้ทาเสร็จหมดแล้ว ข้างในห้องนะคะ เหลือเหลือแต่ข้างนอกนะคะ ตรงที่เป็นพวก ข้างนอกจะเป็นโซนตากผ้าแล้วก็ห้องน้ำนะคะ อันนั้นก็เดี๋ยวลาทาน้ำยารองพื้นนะคะ เมื่อกี้ช่างก็เข้าไปกำลังทาอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้พี่เขากำลังเชื่อมต่อสายไฟนะคะ อันนี้ เชื่อมต่อสายไฟเดิมนี่ค่ะ ตำแหน่งห้องนี้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นห้องมุมด้วยแล้วก็อยู่ชั้นห้าไม่ใช่ชั้นบนสุดนะคะ ถ้าชั้นบนสุดมันจะร้อนนะคะ อันนี้อยู่ชั้นห้าชั้นกำลังพอดีแล้วก็วิวก็สวยด้วย แล้วก็เห็น อันนี้จะเห็นเป็นบ้านคนนะคะ แล้วก็เห็นพื้นที่สีเขียวนะคะ ก็เปิดเปิดประตูหน้าต่างออกมาก็จะเป็นนะคะร่มรื่นนะคะร่มรื่น ลมพัดเย็นมากด้วยนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างล่าง ข้างล่างนี้เขาจะเป็นบ้านบ้านสองชั้นนะคะ ก็กำลังก่อสร้างเหมือนกันนะคะ ข้างล่างนี่นะคะ แล้วโซนด้านด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็น ซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นตึกที่ทาสีไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าทาเสร็จแล้วนะคะ ข้างนอกตึกก็จะเป็นก็จะสวยแบบนี้นะคะ แต่ถ้าสภาพเดิมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะ ถ้าทาเสร็จแล้วก็จะเป็นสีสวยอยู่นะคะ นี่จะเป็นออกสีเทาๆนะคะ ตึกเราก็จะอยู่ใกล้ๆตรงนี้เองนะคะ ใกล้ๆตึกสีเทานี่เองนะคะนะคะ นี่ ได้ยินไหมเนี่ยค่ะขนาดห้องนี่ให้ถึง ยี่สิบห้า ตารางเมตรนะคะบางคนก็สามารถกั้นเป็นหนึ่งห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องรับแขกได้นะคะแต่ห้องนี้เราไม่ได้กั้นนะคะห้องนี้เราก็จะเป็น เปิดมาโล่งๆแบบนี้เลยลูกค้าสามารถกั้นเองได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวในห้องก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ลงให้ใหม่นะก็จะมี เตียงนอนตู้เสื้อผ้าเอ่อมีที่นอนเตียงนอนนะคะตู้เสื้อผ้าตรงแป้งก็จะมีตรงนี้นะคะมีให้แล้วนะคะแล้วก็มีติดแอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะโคมข้างบนนี่เราก็จะเอาออกนะคะตามที่บอกไปเราจะใส่เป็นเป็นโคมแก้วนะคะโคมแก้วใสๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู โคมแก้วนะคะ แล้วก็เป็นใส่เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะคะ หลอดไฟ อันนี้หลอดไฟ แอล อี ดี แบบนี้ ค่ะ ก็เป็น สิบแปด วัตต์นะคะก็น่าจะเพียงพอสำหรับห้องแบบนี้นะแล้วก็อย่างหนึ่งอันนี้ก็บอกว่าเป็น super bright ด้วยนะ เราบอกว่าอะไรนะ สว่างมากบอกว่าสว่างมากมัน ได้อยู่ เดี๋ยวเราเปิดโคมนี้ให้ดู อันนี้เป็นถาดโคมขนาดสามสิบสอง บอกว่า สามสิบสอง ดับเบิลยู คืออะไรอะ สามสิบสองวัตต์หรอ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราลองเปิดตรงนี้ดู ว่ามันจะไซส์ประมาณไหน เอาอะไรนะคะ นี่ ถ้าลูกค้าทาสีรองพื้นปูนเก่านะคะ น้ำยารองพื้นเนี่ยถ้าเป็น แบบน้ำมันนะคะมันจะทนแล้วก็มันจะดีกว่าแต่มันข้อเสียคือกลิ่นค่ะกลิ่นมันจะเหม็นกว่าเพราะมันเป็นน้ำมันนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นแบบ เป็น น้ำยารองพื้นที่เป็นแบบชนิดน้ำอ่ะอันนั้นก็ทาง่าย ทาหน้าทาง่ายกว่าแต่ว่ากลิ่นมันไม่เหม็นนะคะแล้วก็ทาแล้วก็พูดถึงระยะเวลาสีที่มันติดทนนะคะถ้าเป็นน้ำยาแบบเป็นเป็นปูเป็น น้ำมันอะสีมันจะติดทนกว่าเพราะว่ามันเป็นน้ำมันมันมันเกาะเกาะผนังอะค่ะก่อนที่เราจะทาสีจริงๆนะคะ อันนี้จะเป็นโคม โคมที่เราจะติดข้างบนเนี่ยค่ะ นะคะอันนี้จะเป็นถาดโคม ถาดโคมนะคะเราก็จะติด เราก็จะติดลักษณะนี้นะคะ ติดแบบนี้นะคะ ติดแบบนี้เสร็จปุ๊บแล้วเราก็เอาเอาฝานี้ใส่ค่ะ เอาฝานี้ใส่นะคะ ก่อนใส่ฝาแล้วก็ใส่ ใส่อันนี้ด้วยค่ะ อันนี้มันจะเป็นแบบ นี่ อันเนี้ยค่ะ เห็นเล็กๆแบบนี้นะ เพชรเล็กพริกขี้หนูนะ <laughs> บอกให้คืออะไร มันเป็นแม่เหล็ก เราไม่ต้องแบบว่าใช้ ballast starter หรือว่าใช้เป็นพวกหลอดไฟที่มันยุ่งยากแล้วอีกอย่างหนึ่งอันนั้นนะคะ มันสว่างไม่เท่า แอล อี ดี นะคะ อันนี้เป็น แอล อี ดี ด้วยแล้วก็เป็นแถบแม่เหล็กค่ะ มันมันดียังไงนะคะ อันนี้มันไอตัวเนี่ยมันเป็นแม่เหล็ก ฉะนั้นค่ะ เวลามันติด มันติดแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยตัวนี้มันเป็นเหล็ก อันนี้มันเป็นแม่เหล็ก เวลาเราจะขยับแบบเนี้ยขยับได้เลยเพราะว่าอันเนี้ยค่ะ มันไม่ต้องแบบไปยึดเกาะเป็นน็อตเป็นหมุนเข้าน็อต ก็ใส่แบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็หลอดไฟเราก็เอามาเชื่อมต่อตรงนี้ค่ะ ไอตัวเต้าเนี่ยค่ะ ตัวเต้ารับเนี่ยมันเป็นตัวผู้ตัวเมียนะคะ ฉะนั้นค่ะ เวลาเราเอาสายไฟแหย่เข้าไปนะคะ คือเราสามารถแหย่เข้าไปได้เลยนะคะ เพราะว่าไม่ต้องว่าสลับว่าเป็นตัวผู้ตัวเมีย อันนี้มันใส่ได้เลยนะคะ เขาบอกว่าแบบนี้นะคะ ก็ลูกค้าสามารถติดตั้งเองได้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราเรารู้เนาะ แต่ถ้าเราไม่รู้เราก็จ้างช่างก็ได้ค่ะ เนี่ยนะคะ ถ้าเรา แล้วก็ยึดน็อต อันนี้จะมีตัวน็อต ตัวน็อตของมันนะคะ แล้วก็เจาะ เจาะใส่เพดาน อันนี้จะเจาะใส่แทนตรงนี้นะคะ แทนข้างบนนี้ค่ะ เจาะใส่แทนข้างบนนี้นะคะ เราก็จะใส่ปึ้งเข้าไปอย่างนี้ค่ะ ไอ้นี่ตัวยึด ตัวยึดฐานค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ อันนี้เป็น แอล อี ดี ค่ะ เนี่ยเป็นเม็ด แอล อี ดี นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหล็กเวลาเราใส่เงี้ย เราไม่ต้องแบบว่าไปเจาะ ไม่ต้องเจาะใส่อันนี้แล้ว เพราะว่าอันนี้เป็นแม่เหล็กค่ะ This is the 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 light you know and when you set up, you need to drill this one to this because this one already is magnet, right? And this is the metal. Magnet in metal, you stick together like this. It's very easy that you can set up, right? And then you can you just connect the the electricity wire here, right? Just to to wire you connect it, the light will be like a bright that time, okay? You can move like this or move here there, but better you can set in the center, right? แล้วก็แล้วเวลาเวลาติดก็เอาไว้ตรงกลางๆนะ เพราะว่าโคมมันจะได้แบบสวยนะ <laughs> เอาไว้ข้างนี่ก็ไม่สวยใช่ไหมเราต้องเอาไว้แบบเล็งๆให้มันอยู่ตรงกลางๆ แล้วก็ใส่ไฟเข้าไปนะคะ อันนี้เรียบร้อยนะคะ เป็นหลอด แอล อี ดี เดี๋ยวเราถ้าติดเรียบร้อยเลยจะรีบรีวิวให้ดูนะคะ เสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูข้างหลังนะ ว่าเขาทำอะไรยังไงบ้างนี่โคมนี่ โคมนี้ที่เมื่อวานหรือวันไหนที่เราไปเลือกเลือกลายด้วยกันนะคะเนี่ยค่ะ ลายสวยไหม จะเป็นโคมใสแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเราต้องการแสงสว่างนะคะ เราไม่ต้องการแบบให้มันมืดๆทึมๆนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการแบบแสงสว่างออกมาเลย ก็เลือกแบบที่ใสแบบนี้นะคะ ใสเป็นแก้วแบบนี้นะ จะเอาออกให้มันเนี่ยใสเป็นแก้วแบบนี้เลยนะคะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนะคะ ก็ต้องการแสงสว่างก็แบบใสๆนะคะ ถ้าไม่ต้องการสว่างมากก็แบบเอาแบบเป็นเป็นลวดลายที่แบบทึบๆเป็นแบบขุ่นๆก็ได้นะคะ แต่เราจะเลือกแบบใสๆเพราะว่ากลางห้องเราใช้แค่โคมเดียวนะคะ ฉะนั้นโคมเดียวเราก็เลือก แบบใสมาแบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปเขาก็จะมา อันนี้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ ถึงขั้นตอน นี่ เมื่อกี้พี่เขาทาเข้าไป ห้องน้ำแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาโป๊ตรง ตรงส่วนที่ จะมีรอยที่มันไม่เสมอกันหรือว่าเป็นเป็นจุดเป็นรอยแยกรอยแตกหรือ ให้มันให้มันเรียบเนียนนะคะจากนั้นก็จะมาแต่งตอนนี้นะคะ นี่เลย นี่แอร์ แอร์ก็ติดตั้งแล้วนะคะ อันนี้ต้องถอดมันออกก่อนใช่ไหมหรือไง ลงมา
แอร์ไม่ได้ล้าง
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูในห้องน้ำนะคะ อันนี้ห้องครัว แล้วก็โซนซักล้างเนี่ยเราก็ เราก็ทาน้ำยารองพื้นหมดแล้วนะคะแล้วก็ก็แซะ แซะส่วนที่มันเป็น อันนี้ค่ะ ที่แบบมันหลุดมันล่อนอะไรเงี้ยอันนี้เราก็จะแซะออกมานะคะแล้วก็ ใส่น้ำยารองพื้นปูนเก่าทาเข้าไปนะคะทาเข้าไปเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเราก็ทาสีจริงนะคะ เราก็จะทาสีจริง สองรอบนะคะ นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ก็เดี๋ยวเราทาสีตรงห้องครัวเนี่ยเราทาเป็นสีชมพูนะคะ ห้องครัวนี่ทาเป็นสีชมพูแล้วก็ประตูเชื่อมนี่ก็ทาเป็นสีขาวค่ะแล้วก็ห้องห้องน้ำนี่ก็จะทาเจาะเป็นดาวไลท์แล้วเราก็จะทาเป็นสีชมพูนะคะ
เอาเดี๋ยวแรกมือยิงเอา
นะทาเป็นสีชมพูนะคะแล้วก็นี่จะเป็นในห้องน้ำค่ะห้องน้ำก็จะปูเป็น เป็นหินอ่อนนะคะ แล้วก็เป็นแบบประมาณนี้ค่ะ เราก็เลยจะเปลี่ยนพวกเปลี่ยนสุขภัณฑ์อันนี้ให้ใหม่นะคะพวก สายชำระฝักบัวก๊อกน้ำนะคะแล้วก็มือจับพวกนี้ค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะ ก๊อกน้ำเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนให้นะคะก๊อกน้ำ
เออ
นี่ค่ะ
มันจะผูกเยอะ
นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาแซะ ไอ้ตรงที่มันเป็น เป็นรอยแตกรอยแยกไม่เสมอกันไม่เท่ากัน แล้วก็ขูดขูดมันออกนะคะแล้วก็ ก็จะโป๊ด้วย อันนั้นเขาเรียกว่าอะไรคะ ปูนขาวหรือไอ้วัสดุที่โป๊นะคะ
ในในแบงค์มีงานข้างหน้า
เนี่ยว่าจะเห็นว่าของเก่ามันจะมีคราบมีรอยแบบนี้ค่ะคือเราต้องการให้มัน มันเป็นสีขาวเรียบเนียนเหมือนกันหมดทุกห้องนะคะเหมือนเหมือนกันหมดนะคะแต่ว่าห้องครัวเนี่ยเราจะทาเป็นสีชมพูนะคะ ห้องครัวทาเป็นสีชมพูห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำทาเป็นสีชมพูค่ะแต่ว่าในห้องในห้องนอนเราจะทาเป็นสีขาว สีขาวอันนี้ค่ะ นะคะ อันนี้ อันนี้มันมันซึมจากผนังข้างนอกหรือว่ามันซึมจากข้างในข้างบนหรือยังไงไม่รู้ ปูนเข้าตา เนี่ย ประมาณนี้นะคะ เนี่ย
เนี่ยด้วย
นะคะ
ไม่ได้อยู่ว่าเนี่ย เย็นไหม เปิดยัง
นี่ ยังไม่ได้ล้างนะ
อืม ไอเดิมสายนี้มันเป็นสายอะไรนะคะ สายไฟ
ปลั๊กไฟ
อ๋อเป็นสายปลั๊กใช่ไหมคะ สายปลั๊กอ๋ออันนี้สายอ้วนนี่สายแอร์ แต่ว่าเราจะเปลี่ยน ตรงนั้น ปลั๊กไฟ ใช่ปลั๊กไฟนี่สองสองจุดห้าใช่ไหมคะ สองคูณสองจุดห้าป่ะคะ อันอันนี้อันนี้ขนาดเท่าไหร่คะ มันมันเป็นสายไฟฟ้าไม่ใช่ปลั๊กอ่ะ หรือต้องเดินใหม่
ได้เพราะมันไม่ได้ใช้ของมันเส้นเล็กๆของเดิมมันเลย
อ๋อ
ค่อยๆใช้
อืม ที่จริงอยากให้ดูกล้องกล้องหลังกล้องหลังตอนนี้กล้องมันไม่ดีอ่ะ เราต้องเอาไปซ่อมก่อนตอนนี้ให้ดูแต่กล้องหน้าก่อนนะคะ ประมาณนี้ เพดานสูง เพดานสูงอยู่นะคะ ตลับเมตรนี้ นะคะก็จะ พื้นนี่ก็เป็นเราก็จะปูปูไปแล้วนะคะ เป็น เป็นสีชมพูอ่อนค่ะ ชมพูอ่อน แล้วก็ยาแนวสีชมพูนะคะ แล้วก็ตัวผนังเราก็จะทาเป็นสีขาวนะคะ สีขาว แล้วก็ห้องครัวจะทาเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ห้องน้ำก็ทาเป็นสีชมพูค่ะ นี่ ถ้าสนใจเราจะกั้นเป็น เป็นห้องรับแขกก็ได้นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้กั้นนะคะ เราก็จะเป็นเป็นโล่งๆแบบนี้เลยค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ ถ้าห้องเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะรีบอัปเดตให้ดูนะคะ โอเค เราไปดูหน้าห้องอีกทีนะคะ ดูหน้าห้องอีกทีนึง อันนี้ค่ะ หน้าห้องเรานะคะ พอจะประมาณนี้ค่ะ จะเป็นห้องมุมนะคะ จะเป็นห้องมุมนะคะ แล้วก็ เปิดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะคะ เปิดเข้ามา เนี่ย แบบนี้เลยนะคะ จะเป็นวิว วิวข้างหน้านะคะ วิวข้างๆห้อง วิวสวยมากนะคะ แล้วก็สามารถเห็นพระอาทิตย์ตกดินได้ด้วยนะคะ พระอาทิตย์ตกดินก็จะแบบเยื้องๆห้องเราก็จะไม่ร้อนนะคะ เพราะว่ามันจะอยู่ เป็นตึกที่ไม่มีอะไรบัง ข้างล่างมันจะเป็นตึก จะเป็นบ้านสองชั้นนะคะ ตอนนี้เราอยู่ชั้นห้านะคะ ชั้นห้าห้องมุม ฉะนั้นมันก็ไม่ร้อนด้วย แล้วก็วิวก็สวยด้วยนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรบัง ลมก็เย็นพัดเข้ามานะคะ ค่ะ ข้างล่างก็จะปลูกต้นไม้เยอะค่ะ โอเคนะคะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ